อ่ะ ยังไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ใช่ไหม ว่าการดูยังไงอันนี้ขนาดถ่ายให้ดูครึ่งบนก่อนนะเนี่ย ไปดูครึ่งล่างแค่ครึ่งบนนี่ดูเป็นนี่เล่นเป็นแล้วดูเป็นแล้ว เนี่ยดูไม่ยากเนี่ย เดี๋ยวดูยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ย ให้ดูโครงสร้างของใบหน้านี่ เห็นไหม เนี่ย ใบหน้าโครงสร้างเขาอย่างเงี้ย เนี่ยตรงนี้จะมีปูดๆเนี่ย เราก็มาดูตัวเนี้ย เห็นไหม เนี่ยโครงสร้างใบหน้าเขาเนี่ย เห็นป่ะตรงนี้จะมีปูดๆอันนี้จะเป็นคล้ายเหมือนใบหน้าจมูกนี่เนี่ย ระดับมันจะคนละที่กันนะ อันนี้จะโด่งกว่าเห็นไหม เห็นไหมระดับเขาอยู่คนละที่ แล้วมันจะมีใบหูเห็นไหมเนี่ย ใบหูออก เนี่ย โค้งออกไปเนี่ย ในบ่าเห็นป่ะ โค้งออกไปเนี่ยเหมือนกัน เนี่ยออกมาทางบ่าเนี่ย แล้วโค้งออกไป สิ่งที่สำคัญเลยตรงข้างๆหัวนี่จะเป็นร่องแอ่งยาวขึ้นไปเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยเป็นทั้งสองข้างเลยเนี่ย เป็นทั้งสองข้างแล้วตรงนี้จะเป็นนูนๆขึ้นไปเป็นเส้นนะเนี่ย ตรงเนี้ยนูนเป็นเส้นเลยเห็นป่ะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นร่องแอ่งสองข้างยาวขึ้นไปเลย เนี่ยเหมือนกันเนี่ยร่องแอ่งสองข้างเนี่ย ตรงนี้จะเป็นนูนเป็นเส้นขึ้นไปอันนี้มันจะชัดกว่าเพราะว่าถ่ายจากภาพจริงไง เนี่ยเห็นป่ะ เห็นไหมเหมือนกันไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงข้างหูตรงเนี้ยจะเป็นแอ่งเนี่ย เหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นแอ่ง เนี่ยดูหูเขาเห็นไหมหูเขาจะออก จากตรงเส้นสังกติเนี่ย แล้วหักออกมาอย่างนี้เนี่ยแหละ ดูดีนะหักแล้วจะมีแหลมๆออกข้างๆเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนี่เหมือนกันออกมาจากเส้นสังกติเนี่ย แล้วมีแหลมๆออกข้างๆเห็นป่ะ เนี่ย เส้นสังกติ แล้วหักมาแหลมๆออกข้างๆเห็นป่ะเนี่ย ดูใบหน้าเห็นไหมใบหน้าดูที่ให้ลึกๆเนี่ยลึกๆเนี่ยโค้งใบหน้าอย่างนี้ นี่จะมาดูที่ลำตัว เห็นไหมลำตัวเนี่ยมันจะมีก้อนเนื้อเกินเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เห็นนะ อันนี้ก็ต้องมีเหมือนกันเนี่ยเนื้อเกินเนี่ย สิ่งที่สำคัญไม่ได้เลยเดี๋ยวมันจะมีติ่งอยู่ตรงเนี้ยในข้อแขนเนี่ย เส้นๆเห็นป่ะ อันนี้ก็ต้องมี ไม่มีไม่ได้เห็นป่ะ เนี่ย แล้วจะมีไอ้รูหลุมๆเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยข้างๆสังกติเนี่ย เห็นป่ะ นี่ แล้วก็จะมีเนื้อเกินเป็นก้อนอยู่ตรงนี้ เนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย อ้าว หายไปแล้วเนี่ย เห็นป่ะก้อนเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ ดูให้เป็นนะครับนี่ หัวไหล่ฝั่งเนี้ยปลายจะตกเนี่ยหัวไหล่ฝั่งเนี้ย เห็นป่ะ เนี่ย ไม่เหมือนกันนะ ว่ามันจะมา นั่นไม่ได้เนี่ยตรงใต้รักแร้ฝั่งเนี้ยกับคนระดับกันนะ ไอ้ฝั่งเนี้ยจะสูงกว่าฝั่งนี้จะต่ำกว่าเห็นไหม เนี่ยสูงกว่า อันนี้จะต่ำกว่าเนี่ย หายไปแล้ว มาแล้วเห็นไหม เนี่ยแค่ครึ่งตัวก่อนนะเนี่ย ยังไม่รวมเยอะ รวมอย่างอื่นนะเนี่ย แต่ดูให้เป็นครับเนี่ย มันจะมี มวยผมอยู่เนี่ยมันจะมีเส้นเล็กๆอยู่ตรงนี้นะถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันจะมีเส้นเล็กๆเนี่ย ตัวเนี้ยมันบังแต่ถ้าเรามาดูไอ้ตัวเนี้ยจะเห็นชัดเลย เราจะมีเส้นเนี่ย เห็นไหมมีเส้นเล็กๆแต่ถ้าผมถ่ายวิดีโอให้ดูเมื่อวานเนี่ย มันจะมองเห็นชัดเลย เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เนี่ยจะมีเส้น เล็กๆเหมือนกัน อันนี้ก็มีเนี่ย เล็กๆบางๆเลยไม่เอาเลย จำให้ดีๆนะครับนี่ อันไหน หน้านูนๆเนี่ยสภาพเขาจะโอเคกว่า เนี่ยเห็นไหมมิติอะไรก็ต้องเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นตัวเนี้ยมันจะขาดหายตรงเนี้ย อันนี้ก็ต้องขาดนะ คุณเห็นไหมมันจะมีเนื้อตรงเนี้ยนูนๆตรงใต้เส้นเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมเนี่ยมันจะมีเนื้อเนี่ย อันนี้ก็ต้องมีเนี่ย เห็นไหม1 2 3 จุดเนี่ย ฝั่งนี้ก็ต้องมี เนี่ยเนื้อนูนๆเนี่ยอันนี้ก็นูนๆ อันนี้ก็นูนๆมันนูนไม่เยอะหรอกครับ แต่ถ้าเราดูดีๆอ่ะมันส่องลงกล้องมันเห็นหมดแหละ เนี่ยอย่างไอ้เส้นเนี่ย มันไม่ได้ตรงนะ มันจะค่อยๆเอียงลงข้างล่างเห็นป่ะ มันจะไม่เสมอกันถ้าเสมอกันไม่แท้ แล้วเส้นมันจะ โอเคนะเนี่ยตรงเนี้ยมัน จะขึ้นไปติดตรงนี้หน่อยแล้วค่อยๆเอียงลงมาเห็นป่ะ เนี่ย มันจะค่อยๆเอียงลงมา ไม่เยอะ แล้วมาดูส่วนเนี้ย ส่วนเนี้ยจะเป็นรูหลุมไหมนะ เนี่ยรูหลุมเนี่ยไอ้ตัวนี้จะเป็นเนิน ไอ้ตัวนี้จะเป็นแอ่งลงไปเนี่ยเป็นแอ่งเหมือนกันเนี่ยนู้นมันจะสลับกันนะสูงต่ำสูงต่ำเนี่ย เห็นไหม แต่ตัวนี้จะเป็นแอ่งมันจะสูงขึ้นไปแล้วก็จะต่ำเนี่ย มิติพวกเนี้ยไม่ได้ และตรงเนี้ยนะจำไว้เลย เป็นร่องลึกมากเลยตรงเนี้ยหัวมุมเนี่ย ผมถ่ายมันติดเงาหน่อยหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นร่องลึก เนี่ยดูให้ดีๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย ลึกมากเนี่ย ดูยังไงถึงจะเป็น ผมก็บอกไปหมดแล้วนะ มันดูไม่ยากนะถ้าคนดูเป็นเนี่ยดูตรงแขนเนี่ยมันจะดูเหมือน เป็นข้อต่อกันนะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะนูนๆเลยนะเนี่ย นูนๆเนี่ยทั้งสองข้างเลย มันเจอกัน แกะพิมพ์เนี่ยเห็นไหมนูนๆเนี่ย นูนๆเนี่ยสองข้างเนี่ยถ้าเราส่องด้านข้างจะมองเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีให้รู้อ่ะ เนี่ย ลำแขน องศาต้องเหมือนกันเลยนะลำแขนเนี่ย ดูนี่ก็ได้เห็นไหม เห็นป่ะลำแขนเขาจะเหมือนกัน มันออกจากบล็อกเดียวกันนะ เข้าใจแล้วเนาะ เนี่ยหูเห็นไหมเนี่ยหูที่ผมบอก เนี่ยมันจะมีส่วนโค้งออกมาเนี่ยแล้วเนี่ย มันก็โค้งออกไปแล้วมันจะมีแหลมๆออกไปเนี่ยเห็นป่ะ เหมือนกันแต่เนี่ยมันถ่ายรูปออกมาแล้วมันไม่ เห็นป่ะ เนี่ยโค้งออกมาแหลมๆออกไป มันอยู่ที่เงาไงเนี่ยเห็นไหม ยังมองเห็นตีนหูเลยนะ มองเห็นตีนหูมาเลยเนี่ยเหมือนกันเห็นไหม แต่ถ้าเราส่องเข้าไปดูดีๆอ่ะ เราจะมองเห็นมันเป็น มันจะชัดเจนไม่ได้นะของพวกเนี้ยแต่พระเขามีลำคออยู่นะ เห็นลำคอเนี่ยเขามีเห็นไหมดูมิติของเขาเห็นไหม เนี่ยลำคอเขาจะเป็นทรงเดียวกันเลยเนี่ย ดูวิธีเนื้อของเขาเนี่ย เนื้อของเขา ผมจะบอกให้นะพระ สมเด็จเนี่ย จะมีกระแสวิ่งตามขอบเนี่ยเยอะมากเลย เนี่ยกระแสวิ่งเนี่ยตามเนี่ยพวกเนี้ย ต้องมีไม่มีไม่ได้ เนี่ยอันนี้ก็ยังมีเลยเห็นไหม เนี่ยเป็นเส้นๆฝอยๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยใหญ่ก็ได้ เล็กก็ได้มีเลย ต้องมีไม่มีไม่ได้ กระแสตามโครงเหล็กเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าเราส่องเข้าไปเราต้องหา ให้ได้ กระแสวิ่งเลยเห็นไหม เนี่ยวิ่งตรงข้างแขนเนี่ยจิ๊ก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 เนี่ย ข้างใดข้างหนึ่งมีก็โอเคแล้ว ถือว่าถูกต้องในการสร้าง เห็นไหมนี่ก็ยังมีเลย เห็นไหมจิ๊ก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 ตามหัวเนี่ย ยิ่งส่วนที่มีนูนๆเยอะๆนี่จะเห็นเยอะเพราะว่าอะไรไหมเพราะก่อนตอนเขากดอ่ะ มันเกิดแรงดันอากาศภายใน มันถ่ายเทออกมาข้างนอก มันถึงได้เห็นเป็นเส้นอย่างนี้ โอเคนะครับ พอเข้าใจกันแล้วเนาะ แค่นี้นะครับ